มีใครอยู่บ้าง สวัสดีค่ะ มืดไปปะเนี่ย เราเปิดจอมืดเอง สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างวันนี้ ดีมากเลย ก็เลยมาไลฟ์ไอจี เดี๋ยวรอคนดูถึงห้าร้อยก่อน แล้วจะให้ทุกคนทำอะไรบางอย่าง ชวนเพื่อนๆมาดูแล้ว จะให้ทุกคนส่งจุดพลุให้มายูค่ะ อุ๊ย คนดูลดเสียใจนะ ผมชื่อวอดก้าครับ พี่น่ารักมากเลยค่ะ ชุดน่ารักมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหัวใจรัวๆนะ ทุกคน คือที่จำได้ป้ะที่มายูเล่าไปวันก่อนว่ามายูทำบัตร เอ ที เอ็ม หายใช่ไหม แล้วก็ไปอายัดเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้มายูก็ได้บัตร เอ ที เอ็ม มาแล้ว แล้วก็ได้สมุดบัญชีใหม่มาด้วย คือวันนี้ไปมาหลายที่มากแบบว่าไปร้านต่อผม เพื่อไปเลื่อนปมผมแล้วก็ตัดผมใช่ไหม ไปร้านต่อผมแล้วก็ อุ๊ย คนดูถึงห้าร้อยแล้ว ทุกคนคะ กดส่งพลุให้มายูหน่อยค่ะ เพราะว่าวันนี้มายูมีความสุข กดส่งพลุแบบที่มันเป็นพลุอะ พลุปิ้วๆอะ กดส่งพลุให้มายูหน่อย กดส่งพลุให้มายูหน่อยค่ะ เอ้ย มีคนส่งมาแล้วคนนึง สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ กดส่งพลุให้มายูหน่อยค่ะ เย้ดีมากเลย ขอบคุณสำหรับพลุนะคะ ก็วันนี้ไปแจ้งความที่สอนอมา เพราะว่าโทรหา call center ของธนาคารแล้วเขาบอกว่าจะต้องจะต้องไปแจ้งความก่อนเรื่องสมุดบัญชีหายใช่ไหม เพราะว่าหาที่บ้านเราไม่เจอ ก็เลยไปแจ้งความ นี่เป็นการเข้าสอนอครั้งที่สองในชีวิตเลยนะ รู้ปะ แล้วก็แบบเออแอบเกรงๆนิดนึงตอนเข้าไปแบบเออหนูต้องทำอะไรคะ เออหนูจะมาแจ้งความค่ะ ก็มีตำรวจหญิงมาถามว่าทำแจ้งความเรื่องอะไรคะ ชนรถชนเหรอคะบอกเปล่าๆค่ะเอ่อมาจะมาแจ้งความเรื่องเอ่อสมุดบัญชีหายค่ะเขาก็อ๋องั้นรอแป๊บนึงนะคะเขาก็เดินเข้าไปที่ข้างในห้องเขาก็บอกว่าไปแจ้งตรงบันทึกประจำวันได้เลยค่ะแล้วก็โอเคค่ะก็เลยเดินไปที่ บันทึกประจำวันแล้วก็คือแบบเจอตำรวจคุณตำรวจก็น่าดุมากคือแบบเออ กลัว <laughs> ฉันก็แบบเออ เขาถามมาทำอะไรครับมาทำอะไรครับผมบอกว่า ผมก็บอกว่าเอ่อมาแจ้งความเรื่องเอ่อสมุดบัญชีหายค่ะแล้วก็ ยื่นบัตรประชาชนให้เขาก็คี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 อะไรไปเสร็จแล้วเขาก็ให้คืนกลับมาก็ไม่มีอะไรใช่ไหมเราก็แบบโอเคคือที่ที่สำคัญเลยคือเราแบบต้องแข่งกับเวลามากทุกคนคือคือ ที่เดอะมอลล์บางกะปิอะ ธนาคารมันปิดทุ่มนึงแล้วตอนที่เราถึงตอนที่เราอยู่ที่สอนอเราไปสอนอลาดพร้าวใช่ปะตอนที่เราไปสถานีตำรวจอะคือแบบมัน มันตอนนั้นมันก็ มันก็หกโมงสี่สิบแล้วอะคือรีบมากแบบสุดชีวิตเลยอะคือรีบแบบโห Grab Bike อย่างเดียวบอกเลย Grab Bike ไปกลับ Grab Bike จากเดอะมอลล์มา มาสถานีตำรวจสถานีตำรวจกลับไปเดอะมอลล์เออแล้วก็วิ่งทีนี้ไม่มีเงินสดไงแล้วแบบคือทำบัตรใหม่กับสมุดบัญชีใหม่มันต้องแบบเสียค่าธรรมเนียมสองร้อยใช่ปะก็แบบทำไงดีอ่ะ genius วิ่งไปที่ information พี่คะพอดีว่าหนูมีเรื่องจะรบกวนให้ช่วยค่ะด้วยความที่เป็นคนพูดจาฉะฉานใช่ปะพี่เขาก็เลยแบบรับฟังแบบแป๊บเดียวเขารู้เรื่องเขาก็วิ่งไปกดตังค์ให้เราเลยแล้วเราก็โอนตังค์ให้พี่เขาพี่ที่ information ต้องขอบคุณพี่เขามากๆนะคะ พี่ information พี่ผู้หญิงนะคะที่เดอะมอลล์บางกะปิชั้น G นะคะแล้วมายูก็เลยมีตังมีเงินสดติดตัวแล้วก็รีบวิ่งขึ้นไปที่ธนาคารแล้วแบบพี่ที่ธนาคารเขาก็ทำเรื่องให้ไวมากก็แบบเออนี่ก็ต้องขอบคุณพี่ที่ธนาคารด้วยตอนนี้ก็ได้บัตรกับ สมุดบัญชีใหม่เรียบร้อยแล้ววันนี้มายูก็เลยมีความสุขมากค่ะเย้ ดีใจจังที่วันนี้ตัวเองมีความสุข ผมสวยมากดูไม่หนากำลังดี ผมสั้นซะแล้ว วันนี้ก็เลยมาไลฟ์ ไอ จี แบบแวบแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปไลฟ์ในแอปต่อนะเดี๋ยววันนี้แบบขอชาร์จแบตก่อนเดี๋ยวมาไลฟ์แอปต่อ ขอบคุณสำหรับพลุนะคะดีใจเหมือนกันนี่เดี๋ยวขออวดเดี๋ยวจะอวด ไม่ได้จะอวดกองผ้าข้างหลังนะ จะอวด จะอวดจะอวด นี่กระเป๋าตังค์ที่เจนนี่ซื้อให้ก็ไม่ได้ไม่ได้อวดหรอกนะ นี่ บัตร เอ ที เอ็ม ใหม่ น่ารักมากสีเหลือง แล้วก็ นี่ เหลืองน้ำเงิน อันนี้สมุดบัญชีใหม่ อันนี้บัตร เอ ที เอ็ม ใหม่ เหลืองน้ำเงิน เข้ากับสีเล็บเรามาก มีความสุขมากเลย วันนี้มายูเก่งมากเลยทุกคน ทุกคนว่ามายูเก่งไหม ไหนพิมพ์คำว่ามายูคนเก่งของเราให้ให้ชื่นใจหน่อย วันนี้ก็บังคับให้แม่พิมพ์ว่ามายูคนเก่งของแม่ พิมพ์คำว่ามายูคนเก่งของเรา พิมพ์มาสิ พิมพ์ว่าหล่น พิมพ์ให้ชื่นใจหน่อย ใช่ได้สีประจำตัวเลย พิมพ์ซิมายูคนเก่งของเรา ดูซิให้กันได้ไหมแค่เนี้ย มายูคนเก่งของเรา พร้อมกับหัวใจ มายูคนเก่งของเชียร์ โอ้ย วันนี้เพื่อนมีความสุขนะเชียร์ ดีใจกับเราด้วยนะ มายูคนเก่งของเรา พิมพ์มาพิมพ์มาเลย มายูคนเก่งของเรา <laughs> เรามีความสุขมากเลยวันนี้ เก่งมากเต้ามายูที่มีความสุข เก่งมากมากแล้วนะ Stay away for too long, don't go to bed. I make a cup of coffee for your head. มายูคนเก่งของเราพิมพ์มาเยอะๆเบย เรามีความสุขมากวันนี้ ฮ่าฮ่า นานๆทีเราจะมีความสุขแบบมากๆ เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าตัวเองจัดการกับอะไรๆได้ดีขึ้น เก่งมากเต้ามายู ก่อนจะไปเรามาตอบคำถามสักหนึ่งกลุ่มดีกว่า เนาะ มา วันนี้มีแต่รอยยิ้มไหมคะ ไม่ค่ะ วันนี้ตอนตอนเที่ยงร้องไห้ไป เพราะว่าเจอ hate speech อีกแล้ว แล้วก็ด้วยความที่เราแบบค่อนข้างบอบบางกับ hate speech ใช่ไหม เราก็เลยร้องไห้ โทรไปร้องไห้กับแม่แงๆแบบเหมือนลูกแง่เลย โทรไปบอกแม่ว่าแบบ เออ คือเราให้กำลังใจตัวเองทุกวันว่าเราสวยในแบบของเรา เราเก่ง เรามีดีมากกว่าอย่างอื่น มากกว่าสิ่งที่แบบคนบางกลุ่มเขาจัดเราใช่ไหม ว่าเราอาจจะอาจจะบอกว่าเราอ้วน อาจจะบอกว่าเราไม่ดัง อาจจะบอกว่าเราไม่สวย ใช่ไหม แต่ว่าวันนี้แบบคือทุกวันนี้ให้กำลังใจตัวเองเรื่องความสวยตลอดแบบว่าทุกคนมีความสวยในแบบของตัวเอง ทุกคนแค่แบบเชื่อมั่นในตัวเองอะเราก็สวยได้ เราไม่จำเป็นต้องสวยเหมือนใคร เราไม่จำเป็นต้องสวยพิมพ์นิยม ทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเอง ใช่ เราก็ให้กำลังใจตัวเองทุกวันว่าสวย วันนี้เราแบบตื่นเช้ามาแปรงฟันอยู่แบบ อืม สวย มองกระจกแล้วอืม สวย แต่ว่าวันนี้แบบบังเอิญไปอ่าน คือจริงๆไม่ได้อ่าน ดี เอ็ม นะ แต่ว่าอ่าน Twitter คือ search ชื่อตัวเองแหละ แล้วมันเจอเป็นแบบประมาณว่าแบบเป็นเพจ เป็นเพจแบบ เพจไม่ค่อยดีค่ะ เป็น account แบบโม้ยนิดนึงขี้โม้ยอะเออแล้วแบบว่าก็พูดประมาณว่าแบบหน้าอย่างมายูแบบไม่มีใครเอาหรอกอะไรประมาณเนี้ยมายูก็เลยรู้สึกแบบ ก็ไม่ได้อยากให้ใครมาแบบอะไรกับเราขนาดนั้น แต่ว่า คือทำไมอะหน้าอย่างเรามันทำไมอ๋ออืม มันก็เลยเกิดเป็นความน้อยใจแบบว่า หวัดดีการ์ตูน <laughs> มันก็เลยเกิดเป็นความน้อยใจแบบว่า เออ ที่เราให้กำลังใจตัวเองมาทุกวันมันแบบ มันหายไปหมดเลยอะทุกคน มันแบบ มันแบบกลายเป็นแบบเรารู้สึกกลับไปมั่นกลับไปไม่มั่นใจเหมือนเดิมอะว่าแบบ เออ หรือว่าจริงๆแล้วแบบ เราขี้เหร่ขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรแบบเนี้ย อืม ใช่ มันเลยเกิดเป็นความแบบน้อยใจในตัวเองแล้วแบบเราก็ร้องไห้หนักมากแล้วตอนเที่ยงเราก็โทรไปหาแม่ว่าแม่แบบลูกสาวแม่แบบขี้เหร่หนูขี้เหร่ขนาดนั้นเลยใช่ไหมหนูไม่สวยขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างนี้ ไม่ไม่นี้เล่าแบบตลกแล้ว เพราะว่าเรา ข้ามผ่านความรู้สึกแย่มาแล้วไง เออ แล้วก็แบบ ก็ตอนเย็นพอเรามีความสุขแล้วก็กลับมารู้สึกว่าทุกคนผู้หญิงทุกคนมีความสวยในตัวเองอะค่ะ สวยในแบบของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องสวยเหมือนใคร ไม่จำเป็นต้องแบบ สวยเหมือนคนนู้น สวยพิมพ์นิยมเหมือนคนนี้อย่างเงี้ย อืม ก็อย่างที่มายูพูดไปตอนต้นว่าแบบ เออ ใครๆก็สวยได้ แค่คุณมั่นใจในตัวเองว่าคุณสวย นะคะอันนี้ฝากถึงผู้หญิงทุกคนที่ไม่ไม่ไม่มั่นใจในตัวเองนะ คือต่อให้เราอ้วน เราก็สวยได้ ถ้าเรามั่นใจในตัวเอง เราอยากแต่งตัวแบบไหน เราก็แต่งได้ ถ้าเรามั่นใจในตัวเอง เรามั่นใจในตัวเองแค่นั้นพอแล้ว มันพอแล้ว อืม รักตัวเองให้เยอะๆนะคะ ทุกคน มายูก็จะรักตัวเองให้เยอะๆ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ หลังจากนี้มายูจะสู้เต็มที่เลย หมายถึงสู้กับตัวเองอะสู้กับโลกทุกโลกเลย มายูไม่กลัวแล้ว มายูจะเป็นกี่โรคก็เข้ามาเลย มายูจะสู้กับทุกโรค มายูจะไม่ยอมแพ้ค่ะ อืม แล้วมายูก็มั่นใจค่ะว่ามายูสวย สวยในแบบของตัวเอง มายูจะสวยในแบบที่เป็นมายู มายูไม่ได้จะสวยแบบคนอื่นค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนแค่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ใครจะว่าไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจ มั่นใจในตัวเองเข้าไว้ นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดของความสวยของของพวกเรา ไปคำถามต่อไป วันนี้เรียนออนไลน์สนุกไหม <laughs> ไม่สนุกค่ะ วันนี้เรียนวิชาคนดีแต่ว่าอาจารย์ใจดีค่ะ ก็เลยแบบก็ตั้งใจเรียนนะ แบบนั่งทำผมอยู่ก็นั่งเรียนออนไลน์ไปด้วย กำลังจะไปจับมือมายูครั้งแรกมีอะไรแนะนำไหมไม่รู้เลยเลย ก็เตรียมตัวกับหัวใจมาพอค่ะ สคริปต์ไม่ต้องพูดเยอะก็ได้เพราะมายูพูดเยอะอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วง มาแต่ตัวและหัวใจเลย วันนี้กินอะไรมาบ้าง ก็ตอนเช้ากิน อ่า พูดไม่ได้อีกอ่ะ อันเนี้ย กินอันเนี้ย เป็นแบบชงอ่ะ แล้วผสมกับกาแฟค่ะ แล้วก็ แล้วก็กินขนมปังโฮลวีตสองแผ่นเกือบอ้วก แต่ว่าไม่อ้วก <laughs> เพราะว่ากินยา กินยาแก้เจียนดักไว้ มันจะได้ไม่ มันจะได้ไม่ตีขึ้นมา แล้วก็ตอนเที่ยง ตอนเที่ยงกินแค่อันนี้กล่องเดียวค่ะ ก็อยู่แล้วนะ แล้วมีช่วงประมาณสี่โมงเย็นกินกาแฟไปหนึ่งแก้ว แล้วก็ มีตอนเย็นกินเป็นอกไก่ค่ะ เริ่มเริ่มเริ่มกินสารแบบเริ่มมีสารอาหารมากขึ้นแล้ว ประมาณนี้ แต่ก็รู้สึกอิ่มมากๆแล้วนะ อยากดูน้องไม่อยู่เต้นแล้ว เดี๋ยวคืนนี้จัดคลิปเต้นเลยทั้งที่ยังไม่ได้แกะไอ้พลาสเตอร์ออกเลย <laughs> นะคะ พี่ไม่มีทริคการเรียนมหาลัยแนะนำไหมคะ ก็พยายามอย่าขาดเรียนบ่อยค่ะ แค่เข้าคลาสให้ครบแล้วก็เก็บแบบตั้งใจฟังอาจารย์ในคาบ อันนี้มายุว่าสำคัญที่สุดไม่งั้นมาอ่านเองทีหลังมันลำบาก เพราะว่าตอนปีหนึ่งสมัยมายุเรียนคณะเดิมอะตอนปีหนึ่งมายุขาดเรียนบ่อย เพราะว่ามายุติดงานใช่ไหม มันก็จะแบบว่าแบบต้องมาอ่านหนังสือเอง ซึ่งมันค่อนข้างลำบากนิดนึงค่ะ ที่แบบมันจะตามเพื่อนไม่ทันเนาะเออยังไงก็เข้าเรียนเยอะๆ ตั้งใจฟังอาจารย์ ถึงแม้อาจารย์จะสอนรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง อันนี้แล้วแต่คนแค่ ตั้งใจฟังที่เขาจะสื่อ อ่านสไลด์คือไม่ใช่แบบว่าไปนั่งคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆแล้วการเรียนในห้องสำคัญนะ ใช่ใช่ใช่ ไมค์กับเน่เป็นน้องปีหนึ่งเหมือนกันแล้วใช่แล้วค่ะ จะมาเจอกันเชียงใหม่ใช่ไหมใช่แล้วค่ะ คำถามนี้ดีมาก เวลาเศร้าปลอบใจตัวเองยังไงคะ ไม่ได้ปลอบใจเลยค่ะ คือเวลาเศร้าก็ก็ก็จมอยู่ก็ร้องไห้เลยค่ะร้องก็ร้องไห้อยู่กับมัน เวลาเศร้าก็ร้องไห้ ร้องไห้ให้สุด ร้องไห้ให้พอ ร้องไห้จนเหนื่อย แล้วมันก็จะหายไป จริงๆแล้วแบบมาอยู่เศร้าจนชินแล้วมั้ง เศร้าบ่อยแต่ก็ไม่อยากให้คนอื่นเศร้ามากนะ อย่าเศร้าเยอะนะทุกคน เป็นรอยยิ้มให้กันและกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าสำหรับถามเราว่า เวลาเศร้าเราปลอบใจตัวเองยังไง เราก็ ร้องไห้ให้พอ ร้องไห้ไป อืม แล้วก็ฟังเพลงที่มัน healing เช่น เพลงอยากฟังของ Violet Voltier หรือว่าเพลงอยากฟังของ Three Man Down น้องมิวเปิดได้เปล่า เดี๋ยวพี่เปิดให้ไหม พี่เปิดให้ก็ได้ <laughs> กำลังไลฟ์อยู่กำลังจะเปิดประตูให้ มาต่อมาต่อ Let's Cry Dep ร้องออกมาเถอะเพลงนั้นก็ดีแต่ว่าแบบ เนี่ยเพลงนี้ดีมากอยากให้ทุกคนตั้งใจฟัง ดีมากฟังแล้วแบบมัน healing มากคิดถึงจูได้ไหมคิดถึงค่ะเดี๋ยวอาทิตย์นี้เดี๋ยวนัดเจอกัน พี่ไม้ชอบเพลงอะไรคะช่วงนี้ชอบตอนนี้ฟังเพลงของ Adoy ค่ะ A D O Y ลองไปฟังกันได้นะคะ Music or Munich Munich สิก็ roommate เราเป็นมิวนิกไงมิวนิกเพิ่งกลับมาจากมหาลัยปะ ใช่มิวนิกเพิ่งกลับมาจากมหาลัยค่ะ เพลงนี้ดีมากเนื้อเพลงก็ดีนะคะไปฟังกันได้นะ อยากฟังฟังตอนเศร้าแล้วแบบ healing ใจมากกับอีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวเปิดให้ฟัง แต่ตอนนี้มีแค่ใน YouTube นะคะ ไม่มีคำถามแต่อยากให้กอดกับเธอนะเธอสวยน่ารักเราชอบในความเป็นเธอมากสไตล์เธอเราชอบมากขอบคุณมากๆนะคะเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยก็ติดตาม support กันต่อไปด้วยนะทีมแมนดาวได้ฟังอยู่ไหมคะฟังค่ะแต่ไม่ฟังคิดถึงแฟนเก่านะคะเพราะว่าไม่ใช่ type แนวเพลงที่ชอบแต่ว่าพี่ตูนเขาบอกกับมาอยู่แล้วพี่ตูนเขาเป็นคนแต่งเพลงของทีมแมนดาวใช่ไหมพี่ตูนบอกว่าไม่ต้องห่วงเพลงหน้าจะกลับมาเป็นสไตล์ทีมแมนดาวแน่นอนให้มายูรอฟังรอแชร์ได้เลยมายูก็บอกโอเคได้ รีวิวตอนสอบเข้ามหาลัยหน่อยค่ะอู้เอาตอนไหนดีคะงั้นเอาเป็นอันล่าสุดละกันก็ตอนปีสองมายู drop เทอมสองปิดขอหรี่เสียงเพลงแป๊บนึงตอนปีสองมายูมายูสอบเอ้ยเอาใหม่ใหม่ตอนปีสองไม่เทอมสองมายู drop เรียนเพราะตอนนั้นมายูเป็นซึมเศร้าหนักมากแล้วก็มายูก็ช่วงที่มายู drop เรียนอะมายูก็มาอ่านหนังสือเตรียมเตรียม admission ใหม่อะเตรียมเตรียม entrance ใหม่ของคณะศิลปกรรมศาสตร์ใช่ไหมก็ คือ อ่ะเดี๋ยวเปิดเพลงอยากฟังก่อนแป๊บนึงค้างไว้ก่อนนะคำว่าคือนะ เพลงอยากฟัง ต้องใช้คีย์บอร์ดไม่งั้นพิมพ์ไม่ได้ อยากฟังของทีแมนดาวดีมากทุกคนเพลงนี้ไปฟังนะ โอเคก็มายูก็ใช้เวลานั้นอ่านพวกปริทัศน์การละครหนังสือของจุฬาหนังสือของมอทอหนังสือเกี่ยวกับการละครทั้งหมดเลยก็ อ่านแนวข้อสอบเก่าทำแนวข้อสอบเก่าอะไรแบบนี้ก็ แล้วก็สอบข้อเขียนคือของรอบมายูมันเป็นรอบมันเป็น ที แคส ใช่ไหม ที แคส รอบสองก็เป็นรอบโควต้าคือ entrance คือเป็นการสอบข้อสอบของของคณะนั้นๆอ่ะเพื่อที่จะเข้าไปมายูก็สอบผ่านจากหกร้อยคนเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบไปสอบสัมภาษณ์เหลือสามสิบคนเออ ใช่ประมาณนี้ คำถามต่อไปนะคะ เพลงนี้ดีมากไปฟังนะชื่ออยากฟังของทีแมนดาว วันนี้กินข้าวกี่เม็ดวันนี้ไม่ได้กินข้าวค่ะสักเม็ดเลยมายูไม่ชอบกินข้าวค่ะ มายู main ใครใน ITZY คะมายู main เยจีแต่ว่าจริงๆแล้วแบบ เราแบบแอบมองหลายคนมากจริงๆโดยเฉพาะมักเน่อะเออเราชอบมักเน่ของ ITZY มากแบบมากๆรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์อะเวลาเต้นอะเออเขาเก่ง ดูคำถามบนๆสิ ไม่ชอบกินข้าวค่ะ เสียดายอยากเห็นมายูเปิดตัวกับ เอส เอ็ม New จี จี ตอนนี้โกอึนกับรามีก็ไม่อยู่แล้วใช่จริงๆตอนแรก โกอึนจะเป็น leader นะนี่คือใช้ sense เอานะคะว่าโกอึนน่าจะเป็น leader ส่วนรามีน่าจะเป็น visual วง แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ คนเรามีทางเดินหลายทางนะคะถ้าเกิดเราเจอ direction ที่ถูกต้องของเราเองแล้วแบบเรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราใช่กับมันก็ไปตามทางอะค่ะคือถ้าเกิดมาอยู่ใช่กับตรงนั้นตั้งแต่แรกอะมันก็คงได้ตั้งแต่ตรงนั้นแล้วอะค่ะอืม ก็เสียดายแอบเสียดาย เอส เอ็ม New จี จี เหมือนกันค่ะที่แบบว่าเขาฝึกกันมานานมากๆแล้วแล้วแบบ หลายๆคนก็แบบค่อยๆหายไปค่อยๆหายไปอย่างเงี้ยอืมยังไงก็มายูก็จะเป็นกำลังใจให้กับ เอส เอ็ม New จี จี ที่ ยังเป็น rookie ยังเป็น trainee อยู่ในค่ายนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลย นะ ตอนนี้อยู่ใครคะอยู่คนเดียวแล้วค่ะมิวนิกน่าจะออกไปข้างนอกไป ไปวิ่งมั้ง แต่มันก็ดึกแล้วนี่นะ main ใครในทีมแมนดาว main พี่กิตค่ะเพราะว่าพี่กิตเป็นนักร้องชายที่ร้องเสียงสูงได้ดีมาก high note ดีมากจริงๆค่ะ ใช่ ติ่งจนสนิทกันเลยนะคะ ทำไมพี่มายูน่ารักแบบนี้คะขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้แบ็คพิงค์ปล่อยเพลงแล้วนะค่ะรอฟังเลยที่ X กับเซเลน่าโกเมสใช่ไหมคะ รีวิวผมใหม่หน่อยสิก็ เดี๋ยวเอาให้ดู คือตอนแรกอะทุกคนเราต่อมาทั้งหมดสามมัดใช่ไหมที่ได้ผมยาวคือตอนนั้นผมสั้นเท่านี้แล้วก็ต่อมา ต่อมาสามมัด นี่คืออีกสองมัดที่เหลืออยู่คือตอนนี้ที่อยู่บนหัวอะมีแค่หนึ่งมัดครึ่งคือเวลาเขาต่อผมอะเขาจะนับเป็นมัดอย่างเงี้ยทุกคนมัดอะมัดหนึ่งอะเออแล้วแบบที่เหลืออยู่อะตอนเนี้ยคือด้วยความที่ผมเราผมจริงเรายาวขึ้นอะมันก็เลยแบบว่า ถ้าเราต่ออีกอะผมมันจะยาวไม่เท่ากันตอนนี้ก็เลยได้เป็นความยาวเท่านี้น่าจะเท่าๆกับจูเน่อะค่ะเท่ากับจูเน่ปัจจุบันแล้วก็อันนี้คือเงินอีกหมื่นกว่าบาทนะคะคือไม่กล้าทิ้งเลยคือเสียดายมากจริงๆแต่ว่ามันเอาไปต่อไม่ได้แล้วอะเนาะก็ไม่เป็นไรเก็บไว้เป็นที่ระทึกว่าเราเคยเสียตังค์สองหมื่นสองในการ ต่อผม เศร้า เดี๋ยวจะไลฟ์ในแอป ไอ แอม ดึกๆนะแต่ว่าเอ้ยดึกๆไม่ได้พรุ่งนี้เรียนเช้า เดี๋ยวจะไปแล้วนะทุกคนคำถามสุดท้ายนะคะ ช่วงนี้เหนื่อยไหมคะช่วงนี้เหนื่อยมากแบบมากๆเลยค่ะแต่ว่าวันนี้มายูมีความสุขในความเหนื่อยมายูมีความสุข อ่าเอาเป็นว่า เอาเป็นว่า มันจะมีเหนื่อยสองแบบก็คือเหนื่อยแบบเหนื่อยแบบเครียดกับเหนื่อยกับเหนื่อยแต่มีความสุขเหนื่อยแต่มีความสุขเช่นการขึ้น stage บี ทรี มันเป็นความเหนื่อยที่มีความสุข เออ ไม่รู้หน้าหายบวมน้ำเกลือหรือยังอะ เหมือนจะยังไม่หายสนิท อ๋อทุกคน จะเล่าให้ฟังคือวันเนี้ย วันนี้ คือมายูอ่ะเดินอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิแล้วมันมีพี่ที่เขาขายประกันใช่ไหมเขาก็ เดินมาทักบอกว่าน้องคะคือว่ามีเวลาว่างเป็นเป็นพี่พี่ผู้หญิงนะบอกว่ามีเวลาว่างสักแบบหนึ่งนาทีไหมคะช่วยฟังพี่หน่อยได้ไหมไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะแค่แค่ฟังพี่เฉยๆนะพี่ขอแค่เวลาฟังหนึ่งนาทีนี่ก็แบบ อ๋อ อ๋อได้ค่ะจริงๆเราก็รีบนะแต่แบบด้วยความที่เป็นคนใจดีมากอะก็แบบหนึ่งนาทีใช่ไหมคะได้ค่ะเดี๋ยวหนูเข้าไปฟังให้อ่ะเราก็ไปฟังพี่เขาก็ขายประกันแล้วเขาก็ขอโทษนะคะเราหน้าคุ้นๆมากเลย ใช่น้องไม่อยู่ไหมคะแล้วก็แบบหลักๆอ๋อค่ะอ๋อใช่ค่ะ <laughs> แล้วก็แบบเออเออค่ะใช่ค่ะเขาก็แบบอ๋อพี่อะตามมานานมากแล้วนะคะใน ไอ จี แต่ว่าไม่เคยเจอตัวจริงเลยคือแบบว่าเฮ้ยตัวจริงน่ารักมากน้องทำหน้ามาหรือเปล่าคะนี่ก็แบบ คำเจอคำถามนี้ไปแบบ <laughs> คุยได้แปดวิค่ะพี่ค่ะ เออแล้วเขาก็บอกว่า ไม่ได้ทำค่ะ เออ บอกว่าโหข้างหน้าได้แค่นี้ อย่าเรียกว่าทำเลย <laughs> นะคะ ไม่ได้ทำหน้า เออ แต่ก็อยากทำนะคะ อยากทำจมูก เออ ก็เราก็บอกพี่เขาไปพี่เขาก็ขำแล้วเขาก็บอกว่าตัวจริงน่ารักมาก ผิวดีมากเป็นคนเหนือเหรอคะ เราก็บอกอ๋อเปล่าค่ะ แต่ว่าแม่เป็นคนเหนือ แต่ว่าหนูเป็นคนกรุงเทพค่ะ เออ แล้วพี่เขาก็แบบขอบคุณมากที่เสียเวลามาฟังเขาขายประกันใช่ไหมเออ แล้วเขาก็แบบว่าแบบเออเชียร์อยู่นะอะไรแบบนี้ เออ ก็ตลกดี คือเราเราก็ดีใจที่แบบมีคนจำเราได้เนาะ เราก็นึกว่า เราก็นึกว่าแบบไม่คิดว่าจะมีคนนอกจำมายยูได้ get feel ปะเออ <laughs> ว่าสั้นว่าไปจ้า เออ เราก็แบบตกใจนิดหน่อย เขาก็บอกว่าเออตกใจมากคือแบบเห็นใน story แล้วก็มาเจอตัวจริงแล้วก็แบบ อ้าว แบตจะหมด <laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปดีกว่า ไปก่อนนะทุกคน
จะจุดไหน
อ้าโฆษณา bye bye ค่ะ แบตจะหมดแล้ว เดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใน I am application นะคะ bye bye ค่ะ เจอใน I am อาจจะไม่ใช่สภาพนี้แล้วนะ อืม <laughs> bye bye ค่ะ